น่ากลัวจริงๆไอ้ภาคเดียวกันเนี่ย เอามาดูกันครับ ยิงเพื่อเสมอนะฮะ
เอาพี่ใหญ่เอาพี่ใหญ่เอา
แล้ว
โอ้โห
ยิงดีครับแหม ตอนเนี้ย ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ว่าเชียร์ทันตกรรมหรอกนะเชียร์พี่ใหญ่กันนะ พี่ใหญ่สิ
<laughs> พี่ใหญ่ก็อายุห้าสิบหกปีอ่ะ
คนที่สาม สะอาดสองทันตกรรมยิงเพื่อขึ้นนำ ซัดดูนี่โอ้โห
โอ้ยตรงกลางเลย
ทุกคนเอาแล้วครับ คนที่สามของเพื่อนพี่อ๋องครับแม่กดดันครับคนนี้ความหวังทั้งจักรวาลต้องเข้าถ้าไม่เข้าแพ้เลย
สวัสดีค่ะอาจารย์ รับได้แล้วแล้วลูกเนี้ย โอ้ยชนเสา เกือบ
เพื่อนพี่อ๋องนี่แบบ
แล้วก็พี่
ใจหล่นไม่ยุติ
พี่ใหญ่แล้วล้มถูกทางแล้วนะ
ทีนี้
พี่ปาบ
แพ้เลย กดดันครับโดน
อันนี้พี่ปาบประดนนะคะ เอาไว้กองเชียร์ว่าไงวะเนี่ย ว้าย ลูกนี้พี่ปราบยิงสวยมากเลยอะเวลาพี่อัดไลฟ์อะไรอาจารย์ก็จะมาชมตลอด <laughs> ว้ายอ้าว อ้าวเสาช่วยพี่ใหญ่เว้ย โอ้ยเสาช่วยพี่ใหญ่จริงๆ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่เล่นของ เอ้ยพี่ใหญ่เล่นของพี่ใหญ่เล่นของ นะคะแต่เราก็ช่วยๆกันนะคะช่วยน้องเอ
พี่เซฟจุดโทษ เซฟด้วยสายตา
พี่ใหญ่เล่นของ โอเคค่ะขอยุติการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ